FriendsCraft Official
มาทำอะไรกันวะเนี่ยเยอะแยะเลย
อ้าวเปิดคลิปไว้แล้วอ่ะเพิ่งเมื่อกี้วิ่งไปเยี่ยวมา
เอาเฮ้ย
คน
คน realistic อ่ะ
เออคือวันนี้เราจะมาแข่งวิ่งโปเกมอนกันเว้ย คือการวิ่งโปเกมอนที่แบบว่าเราเอาตัวที่มันขี่เว้ยแล้วก็เอามาวิ่งแข่งกัน ซึ่งพวกผมมาทำสนามไว้แล้วเว้ยคือกรรมการวันนี้ก็คือพี่เอกกันครับผมได้ยินไหมพี่เอกกัน
ครับ ขอเสียงกรรมการหน่อยดิ
ขอเสียงกรรมการเลย
ฮะ
กรรมการ
กรรมการเหนื่อย
กรรมการเหนื่อยอยู่โอเคเราเราเออตรงนี้เป็นเส้นแดงนะเว้ยคือเส้นเส้นออกตัวแล้วก็เส้นเข้าเข้า
ตกไหมเนี่ยตายของตกไหมเนี่ย
ไม่ตกครับ
ตายไม่ตกครับ
เฮ้ยแข่งเสร็จแล้วนอกเกมนอกเกมไม่นี่
ไม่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 ได้ไม่ได้ครับ
โอเคโอเคเอาทุกคนเอาโปเกมอนตัวที่ตัวแรกเออแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้บอกกฎเลยก็คือทุกคนจะมีการแบบว่าแข่งแข่งกันสามรอบเว้ยจะมีสามตัวโอเคป่ะ
เป็นโปเกมอนบก
อืมเป็นโปเกมอนบกเอาโปเกมอนออกมาเลยตอนเนี้ยผมใช้เป็นเกงก้าครับผม
ครับผมผม
เกงก้าเมก้าด้วยอ่ะ
อะเอาเกงก้ากันทุกคนเลยฮะ
ลูกรักของผมเลยละกันนะครับลูกรักลูก love เลยครับ
เวลาเกง
ไม่ขี่ได้เหรอกบอ่ะ
เกงก้ากันกี่ตัวแล้วเนี่ย
ไอ้กบขี่ได้เหรอพี่ไม้
ขี่ได้
เกงก้ากี่ตัวเนี่ยผมว่าตาแรกไม่ยังไม่เอาเลยไปเกงก้าดีกว่า
ไม่
เฮ้ยทุกคนเฮ้ย
ไง
ทำไมทำไมตัวผมเป็นโคตรสนุกจังวะ
ทุกคนทุกคนมายืนตรงเส้นแดงเว้ยตรงเส้นแดงเนี่ย
เฮ้ยน่ารักสัตว์ไอ้เนี่ยกูอยากขี่ว่ะ
ขี่ตัวอะไรตัวไหน
พี่อ่ะ
ไอการพวกกูขี่อีวุยด้วยกันว่ะแต่คนละธาตุ
มาดิพร้อมยังพร้อมยัง
พี่ไม้
นับเลยกรรมการพิมพ์เลย
งั้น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 
นับดีกว่านับนับนับดีกว่านับดีกว่าพี่ว่ามันดูดีกว่านับดีกว่า
นับดีกว่า
นับ
สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยไปเลยจ้าว่ะ
แม่งยังไม่ทันโกทียังไม่ทันได้โกเลย
โคตรไวอะไรวะ
ไปแล้ว
เกก้าเกก้ามันไวจังวะ
ไหนแล้ววะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ท้ากู
เอาลายซะ
ว่าเกก้าไวเกินเกก้าเกก้า
พี่บอมไม่อยู่ไหนพี่บอมไม่อยู่ไหน
พี่นิมเฟียอยู่ข้างหน้าครับทำไมหรอ
เฮ้ยใน map ใน map ใน map เห็น
เฮ้ย
ใน map เห็นใครเดินกลับไป
เกก้าไวเกินเกก้า เกก้า
พี่บอมไม่อยู่ไหน
ฮะ
ใครใครย้อนสอนวะ
วันนี้แซงแซงพิการแล้วครับโอ้โหกูแซงแล้วกูแซง
ผมน้ำเฮ้ย
เฮ้ยมันนัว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  มันนัวมันนัวมัน
นัวหรอ
นัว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 
แล้วไปแล้ว
นัวนัวนัว นัวนัว
ครับ
เอาเฮ้ยมาท้าเฮ้ย เฮ้ยมาโอ้เอาโฟเอสมายังไงอ่ะ
เฮ้ย
โฟเอสมายังไง
มันจะเข้าเส้นได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเอา ดึงแล้ว
<laughs>
ไอ้ดึง
ใครคนท้าย
พี่ไม้พี่ไม้คนท้าย
เครียดเลยแม่งโดนท้าใครโดนท้ากลางทางคือแม่งเท่ากับแพ้บอกง่าย
เริ่มทำกรรมการดีกว่าใครเข้าคนแรกเออใครเข้าคนแรกเฮ้ยโอ้โหไอ้บอสเข้าคนแรกได้ไงมึง
ธรรมดาครับผม
แล้วทำไมมีสองชื่อวะ
ฮะฮะ
ๆต้องบีมไหมต้องบีมต้องบีม
เออต้องบีมหรือเปล่าวะไอ้บีมนี่ชนะตั้งแต่ประกวดโปเกมอนแล้วนะโอเคเราไป
รอบนี้รอบนี้ใช้โปเกมอนไม่ไม่ไม่ซ้ำนะเอาของแบบไม่ซ้ำกันถามว่า
ใช่
ผมไม่มีตัวอื่นแล้วอ่ะ
อะไรไม่ซ้ำแล้วมึงขี่เกงก้าเนี่ยนะ
เฮ้ย
เปลี่ยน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 ไม่เอาเกงก้าละ
เฮ้ยตัวเล็ก
ไอ้บอมเมื่อกี้ขี่นิมเฟียครับไม่หรอ
จริงเหรอ
เมื่อกี้ไอ้บอมขี่นิมเฟีย
งั้นกูขี่ลูกรักอีกตัวหนึ่งรักกันมาดิ
รักที่บอกว่าเฮ้ยโอเคขึ้นโปเกมอนแล้วตอนนี้กรรมการก็นอนหลับไปแล้วนะครับ กรรมการกูแม่งนอนหลับไปแล้วตอนเนี้ย
ครับผม
มา
กูยืนแล้วกูยืนแล้วมาดิไอ้บอสมาดิ
อยู่ไหนวะอย่าเพิ่ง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 
พร้อมยังครับ
ตัวผมหายพี่พี่ตัวผมหาย
แพ้แพ้ปะแพ้เลย
เฮ้ย
ไอ้บีบอมแบบแพ้เฮ้ย
ไม่เกินไป
เฮ้ยมันเกินไปกรรมการดูดิ
แพ้เลยแบบแพ้
นี่นี่อย่ามึงโดนพิษหลับกูหมดเลย
เอาไหม
เดี๋ยว
เลยครับ
ยังไม้ขึ้นยังอ่ะ
มาหนึ่งมาดิครับมาดิครับมาดิครับ
เอาดิเอาดิไม้มายืน
เอาดิ
เอาดิ
สาม
อ่ะยัง
ยังยัง
เฮ้ย
เฮ้ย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 เอาใหม่นับใหม่นับใหม่เลยนับใหม่
น้ำใหม่น้ำใหม่เลยน้ำใหม่เลย
อยู่หลังเส้นแดงนี่หลังเส้นแดง
หลังเส้นแดงหลังเส้นแดง
นับเลย
สามสองหนึ่งไป
ไปพี่บอมพี่บอมพี่บอมเหลี่ยมพี่บอมเหลี่ยม
พี่บอมพี่บอม
เหลี่ยม
เฮ้ยแบกไล่เฮ้ย
แม่งเปิดได้แบบสองหนึ่งแม่งเอาเลยเนี่ยงม
เฮ้ยพี่บอมโกง
ไม่หรอพี่ยังไม่ได้โกงเลย
โกงโกง
พี่ตามไป
นำไปแล้วเฮ้ย
เอาเฮ้ยบอมติดหลุมเอา
เฮ้ย
รู้นำ
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้บอมขึ้นแล้วไอ้บอมขึ้นแล้ว
เฮ้ยพี่บอมโกง
เซอร์ในอาร์ตปะวะเซอร์ในอาร์ตวิ่งอยู่ไหม
หอมจริงเปล่าหอมจริงลักสนามเปล่า
เอาละครับเดี๋ยวผมจะทำการเป็นกรรมการคนต่อไปครับตอนนี้นะครับผม
ลักสนามครับจังหวะนี้หอมจริง
พี่บอม
ตอนนี้ตอนนี้หอมจริงเหมือนจะรับสนามนะครับผมเห็นเอ่อเหมือนนะครับผมไม่คิดว่าเขาจะมาทางถูกนะครับเพราะเขาใช้ตัวค่อนข้างที่จะไม่เร็วเลยนะครับผมนะ
ไอ้บีมโดนท้าไอ้บีมโดนท้าไอ้บอส
เฮ้ยพี่บอมพี่บอม
นะครับอีกสามเส้น
ที่หนึ่งครับ
โอเคหอมจิ้มเข้าเส้นไปเส้นใจไปแล้วครับแต่ว่าไม่รู้จะโกงหรือเปล่านะครับต่อมาเป็นคุณบอมครับแล้วก็คุณบีเทียม
บีม
แข่งกันอยู่ว่าใครจะชนะเอาแล้วครับเข้าไปแล้ว
เย้
ไม่หรอชนะ
เปลี่ยน
แต่ที่หนึ่ง
เร็วแสงผมจะความเร็วแสง
เอ็มทีเพจจะเข้าที่หนึ่งนะตอนแรก
การเดินขายแล้วนะ
ที่ใครเข้าให้กัน
อ้าว
ผมไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินชมจันทร์มา
ความจริง
เฮ้ย
นึกว่าจบแล้ว
นับจากความจริงอ่ะนับจากความจริง
นับจากความจริงคือ
ก็อยู่แล้วครับทำไมหรอชนะเออบ
อมแล้วก็บอสแล้วก็บี
บอสแล้วก็บีม สู้ไม่ได้อ่ะพูดตามตรงผมสู้ไม่ได้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยไอ้บอส
ตอนนี้เดี๋ยวเรานับคะแนนไปแล้วนะไปให้กันลงไปเล่นไปเดี๋ยวกูพากเองมาไปเลยไปเลย
มา
มาทุกคนแล้วก็ผมลืมบอกนะครับเรามีเอ่อเขาเรียกนะของรางวัลก็คือปาร์คบอลให้นะครับใครที่ได้อันดับหนึ่งทั้งหมดสองตาหรือสามตานี่แหละ
ไม่ได้ปากบอลอ่ะ
ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละเอาไปรอบพร้อมยัง
พร้อม
กรรมการเริ่มเจ็บคอหมดแล้วสามสองนิดนึงอ่ะมานี่มาสองนิดนึงอีกแล้ว
อ๋อนิดนึงอีกแล้วแม่
ไปเลย
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเพิ่งเข้าที่ข้อเราเฮ้ย
เอาเข้าใจยังล่ะเข้าใจเข้าใจยังล่ะครับคุณบอม
ไอ้บอมเหยียบหัวคนอื่นได้เว้ย
เอาแล้วครับมีคุณกับบอมครับกำลังสู้หนึ่งหนึ่งกันครับแบบหวาดเสียวมากตอนนี้เฉียดกันเลย
เฮ้ยไปไกลมากเฮ้ย
ครับผมแล้วก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้วก็พิกเซมอนแล้วก็โลตัสแล้วก็บิ๊กซีครับผมตอนนี้
บอลลัดบอลลัด
คุณบอมใช้ใช้อะไรเอ่ยในการรัดคุณบีมไปครับผมตอนนี้ไม่เข้าใจเลยครับคุณบีมเขาบอกว่าก
ดกด control แล้วก็ spacebar กด control แล้ว spacebar ครับผมวิ่งไว
แล้ว spacebar ครับผมพี่บอมเขาบอกสอน trick แล้วครับผม control แล้ว spacebar
spacebar ครับผมอยู่แล้วเข้าที่หนึ่งอีกแล้ว
โอ้โหนำเกียรติครับผมตามมาด้วยคุณบีมก็
ไม่มันปั่นข้ามยุโรปด้วย
เฮียโอเคเราจะนับตามสถานการณ์จริงก็คือคุณบอมนำอยู่นะครับแล้วก็คุณบีมมาอันดับสองนะครับแล้วก็คุณพระโดนตามมาอันดับสามติดๆเลยครับตอนนี้เหมือนจะเอาเหมือนจะ
เฮ้ย
ครับดึงครับผมเน็ตแล้วคุณอ่าบอสหายไปแล้วตอนนี้งงครับ
เย้เอาเนี่ย
เอาโดนท้าไอ้บอสที่โกง
โดน
ผมตามหลังพี่บอมมาผมตามหลังพี่บอมมา
โอ้คุณจักรยานมาจากไหนเนี่ยคุณ
เอาโดนท้า
ไบฟอร์เดสไบฟอร์เดส
โอ้โหเสียดายนะคุณโดนท้ากลางคันนะครับผมนะ เอ่อโดนตัดออกจากสนามไปนะครับผม
คือใครโดนท้าที่โดนตัดอะกูบอกง่าย
ๆโอเคตอนนี้คุณบอมมีคะแนนอยู่สองแล้วมาเอานี้คือรอบสุดท้ายคือให้พิเศษเลยบอมคือถ้ามึงได้สามมึงชนะเลยเว้ยกูบอกตรง
ตัวอะไรก็ได้ไป
เออ
ๆ
เอาดิแล้วก็ถ้าตานี้อ่ะบีมชนะก็มาวัดกันเลยว่ามาวัดหนึ่งหนึ่งอ่ะแบบวัดหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยพี่การเฮ้ย
เฮ้ยการไปนู้นไปเร็วดึงดึงไอ้การมาหน่อย
ดึงดึงดึง
เกิดอะไรขึ้นครับ โฟร์เอส
กูดูกูรู้วิธีการโกงแล้วไอ้เหี้ย
โคตรแย่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้จุดไฟเผาไปบ้านวะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราจะทำการเริ่มนับถอยหลังสิบ เก้าแปด เจ็ด
เจอด้านหน้ามันทำอะไรกันอยู่เนี่ย
สี่ สามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงใจร้อนเครื่องมันร้อนเนี่ยอย่า หนึ่ง ไปได้
ไปแล้ว
ไปก่อนนะครับแต่เขาไม่รู้นะครับว่าด้านหน้ามีโปเกมอนหลายตัว
ใช่เหรอเดี๋ยว
ไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะโดนท้าได้นะครับ
เอาโดนแล้ว
กี่ตัวเอ้า เฮ้ย เกิดโดนท้า
โอ้ยตัวนี้กูวิ่งช้าใช่ไหมมึงเดินนางแบบหรือไงกูถามจริง ไม่ได้เอาแอปโซมา โอ้โหโปเกมอนเยอะชิบหายเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้
ตกหลุมเลยนะครับตอนนี้เหมือนจะเกิดเหตุการณ์เฟลบางอย่างเกิดขึ้นนะผม
โอ้โหกูแบบช้ามากตอนนี้
มันแหลกอย่างนี้วะเนี่ย
เฮ้ยพี่บอมเฮ้ยเฮ้ยพี่บอม เฮ้ยพี่ตายแล้วเฮ้ยพี่บอม เฮ้ย
อะไรเฮ้ย
ไม่เข้าใจเลยว่าเขารับทางมาได้ยังไงหรือว่าเป็นเพราะว่า
เฮ้ยมาใครเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วครับไมโลตอนนี้อันดับสองครับผมจากอันดับสุดท้ายมาอันดับสองครับผมตอนนี้มาเหนือมากครับจากตัวครับ นี่นำออกมา
แล้วมาแล้วเย้เอ้าพี่บอมเฮ้ยพี่บอมมาอยู่ตั้งแต่ว่าอะไร
อันดับอะไรอันดับห้าบีมแล้วก็ ครับมาแบบช้าๆผมและใจความนะครับแต่คุณบอมตอนนี้รอบรอบนี้น่าจะโดนตัดสิทธิ์ไปนะครับเพราะว่าทำการโกงนะครับผมนะ
ผมไม่ได้โกง
ผลสรุปแล้วคือไม่มีใครได้คะแนน
ใช่แล้ว
โอ้ พิกัดขวางทาง
เอาอย่างนี้แล้วกัน
กูเผาแม่
สามคน
เอาเพื่อความมันเพื่อความแก้ตัวของบีมคุงและก็บอมฮับอันนี้ถือว่าเป็นแบบ เออถือว่าเอกกันขอมาแล้วกันเมื่อกี้เอกกันพูดเลยไปเร็ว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 รอบท้ายแล้วขอรอบท้ายจริงๆเลยขอรอบท้าย
มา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 
ถ้ารอบเมื่อกี้ใครได้ที่หนึ่งอ่ะ
ผม
บอสเหรอ ถ้าบอสได้ที่หนึ่งก็คือมาวัดเลยสามคนสุดท้ายก็คือบอมบีมบอสมา แต่ว่าถ้ารอบนี้มีคนได้ที่หนึ่งก็คือ เออก็จบจบเถอะไอ้เหี้ยเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย จบเถอะ มามามารอบท้ายแล้วขอจริงจังขอไม่โกงเลยบอม
อ่าอ่าครับครับ
เออพี่บอมโกงเพื่อ
ขอเอาแบบงัดตัวที่ตัวเองคิดว่าโหดที่สุดออกมาเลย
มาดิ
บินได้ไหมมา
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเข้ามาในสนามที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราจะทำการตัดผู้เล่นออกประมาณ เอ่อมีหอมจิมนะครับเพราะว่าเขาไม่น่าจะชนะแล้วนะครับเพราะว่าเราดูจากลักษณะปึ๊บเกมหมดถามให้นะครับ
เดี๋ยวสามเลย
เอาไงเอาเอาผมเกมหมดนี่ก่อน
ไม่ลงก่อนอ่ะลงครับ
เอาจะกี่โปเกมอน
ไอ้มึงคิดถามแป๊บนึงไอ้เหี้ยแป๊บนึงหรอกไม่เป็นไรให้มันแข่งกันเถอะไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วจริงๆอ่าครับตอนนี้เหลือสี่คนสุดท้ายนะครับ
เฮ้ยแต่ game mode สามมันทำไอ้นี่ได้เนี่ย เอาดึง
เฮ้ย
ทำยังไงก็เรื่องของมึงเลยนะกัน
เอาโปเกมอนดักเราเฮ้ย
โอเคถือว่าเป็นผู้เป็นในนี้แล้วกันนะ
โอ้โห
จองจองอาฆาตแค้น
โอเคพร้อมหรือยังครับทุกคนสี่คนนี้
พร้อมครับ
เออพวกแม่งไอ้พวกนู้นดูด้วยนะว่าใครโกงนะ
ได้
ใช่ไหมไอการไอการ
แรก
มาผมบ้าพี่ไม้
จักรยานขายตัวเนี่ยว่ะไอ้จักรยานจอดอยู่ไม่ใช่แม่งแล้ว มาสามสอง เดี๋ยวเดี๋ยวที่มึงรีบ สาม สอง หนึ่งไปเลย
โดนแน่มึงโดน
ไปแล้วไปแล้ว
แล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้นะครับผมเอ่อโอ้ครับพวกแข่งขันสี่คนเข้ามาพร้อมกันเลยครับ
เฮ้ยพี่บอล
เพราะว่าเขาใช้ตัวเกก้าในการเอ่อบุกทะลวงช่วงในนะครับผมแล้วก็ตอนนี้บอมฮับเขามี
เฮ้
ย
เฮ้ยเหมือนเหมือนบอมฮับเขาจะรู้แผนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วครับตอนนี้
พี่บอลแซงเฮ้ยใครขาวะ
ว่าว่าการเอาตัวสล็อตมาตรงขามันทำให้แบบว่าไปไกลขึ้นเว้ย
อะไรวะ
ก้าเออคุณกีก้าคุณโง่ไงคุณแบบกลัวตรงขาว่า แล้วผมว่าแล้ว ตอนนี้เหมือนจะได้ผู้ตัดสินที่แท้จริงแล้วว่าใครจะได้ปาร์คบอลนะครับ นะ
อยู่แล้วครับไอ้บอมได้แล้ว ไอ้บอมไปแล้วจะเข้าเส้นชัย
เฮ้ยมันหายไปเลยเอ้า
เอา เฮ้ยไม้อย่าบังดิเฮ้ย เฮ้ยมันช้าลงวะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยมันช้าลงวะ เอาเฮ้ยมันช้าลงเฮ้ย
เซิร์ฟเซิร์ฟ
เอาเซิร์ฟเป็นเรื่อง
ใครทำอะไรเฮ้ย
พังนะครับทุกคนตอนนี้สนามเหมือนไม่
เติมจะพังเติมจะพัง
ตอนนี้ใครได้เส้นชัยครับ
ผมที่หนึ่งครับผมที่หนึ่งครับผมที่หนึ่งครับ
ที่เหมือนผมว่าเอ่อ
ไอ้บอมไอ้บอม
ผมที่หนึ่งครับ เย่ผมที่หนึ่งครับ
ตกลงก็คือ บอมฮับที่หนึ่ง เออจบแล้วทีเถอะเฮียไม่ไหวแล้วครับ
ก็ไหว
ไปไปโอเคครับตอนนี้ก็ได้ ผู้ชนะแล้วครับคือคุณบอมฮับนะครับคุณ
ปาร์คบอลปาร์คบอล
ได้รับการสนับสนุนมาจากอะไรนะคุณเอ็ก
เฮ้ยอะไรมึงมึงเคยเห็นแบบว่าแมงเม่าบินเข้ากองไฟ
สนับสนุนอ่ะสนับสนุนโดยเอ็กกันเลยครับผมก็ใครอยากรู้ว่าใครทำติดตามเขาได้นะครับ
เย่
นะก็แกก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์ชอบกด love ด้วยใครอยากดูที่แบบว่าโปเกมอนบินอีกไอ้เหี้ยเซิร์ฟพังอ่ะไอ้เหี้ยตอนโปเกมอนบิน
เฮ้ยอย่าเผาอย่าเผา